Hello วันนี้นะครับผมมา talk ฮวงจุ้ยนะครับที่กระบี่อ่าวนาง วันนี้โอ้โห ริมทะเลเลยนะฮะริมเลยนะฮะเนี่ยดูสินะฮะดูซะก่อนนี่ บรรยากาศโคตรดีอย่างเอ้ย <laughs> สุดยอดนะฮะดูซะก่อนนี่นี่นี่ นะฮะวันนี้มา talk ฮวงจุ้ยที่กระบี่นี่บรรยากาศริมทะเลเลยอ่ะโอ้โห เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนฮะ น่าจะได้ talk ช่วงเย็นๆเลย นี่ผมมาถึงกระบี่มา flight ของแอร์เอเชียนะฮะเกือบเกือบบ่าย ถึงเกือบเกือบบ่ายเดี๋ยวหาอะไร อร่อยอร่อยทานแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ โอ้กลับมาคึกคักแล้ว กระบี่กลับมาคึกคักแล้ว ตามผมมานี่เลย กลับมาคึกคักแล้วฮะกระบี่โอ้โห วันนี้น่าจะเป็นการ talk ที่คนเยอะมากๆฮะ นี่ ขาวกับฝรั่งกับผมนี่แหละ <laughs> บรรยากาศดีมากฮะ อืม โอเคนะครับ